เอ้ยอันนี้มันสิเน่าแล้วเด้อจ้ะ อันนี้เขาสิเน่าแล้ว อุ๊ย เขาจะเน่าแล้วค่ะ อันนี้เขาสิเน่าแล้ว พอมันซาไป ไม่ นี่ นี่โอเคไหม พี่น้อง เห็ด โอ้ยเนาะ โอ้ย มันสิเฒ่าเลยเด้นี่ มันจะเฒ่าแล้วนี่ เกิดอยู่ข้างตอไม้ มันสิเฒ่าแล้วจ้า นี่ หม่องละดอกสองดอกพี่น้องเอ้ย คือบ่หลาย บ่ได้เกิดเป็นกลุ่ม บ่ได้เกิดเป็นกลุ่ม หาดู มีหมู่บ่ เกิดเป็นหมู่มั่งบ่ บ่ม่วนเลย ป่านี่เก็บบ่ม่วนเลย เห็ดบ่หลาย เห็ดมีหม่องละดอกสองดอก มันบ่ได้เกิดเป็นหมู่แหมพี่น้อง เก็บไม่ม่วนเลย เฮ้ยเนาะ ดอกก็น้อยแฮงแหน่ โอ้ย ขาหัก ดอกบ่งามแหม ป่านี่ เก็บไม่ม่วน เก็บบ่ม่วนพี่น้อง เออ นี่แหม ดอกน้อยๆ นี่แน่ โอ้ยเนาะ นี่ โอ้ย นี่ดอกหนึ่ง แต่มันออกห่างๆ มันบ่ได้เป็นหมู่ นี่แหม น้อยแฮง แต่กะคันมีหลายก็สิดีอยู่ดอกส่ำนี้ก็เลย โอ้ยเนาะ เนี่ยพี่น้อง อันนี้ดอกเขาน้อยเด้ แต่ว่าอ่อนๆ ส่ำนี้ล่ะพอดีแซ่บ แต่ว่ามันบ่หลาย จุ่มหนึ่ง เป็นจุ่มๆ อันนี้บ่งาม ดอกไม่สวย ขาก็บ่สมบูรณ์ พี่น้องเอ้ย เขาดอกน้อยจ้ะ นี่ โอ้ย นี่แหละ โอ้ย แห้งก็มีจ้ะ ยังบ่ใหญ่มันสิแห้ง สองดอก หม่องละดอกสองดอกพี่น้องเอ้ย เก็บบ่ม่วนคือหม่องมันหลายๆ เนาะ เห็นบ่ มันหม่องละดอกสองดอก โอ้ย ดอกกันน้อยๆ อยู่ เออ เอา หม่องละดอกสองดอก โอ้ยเนาะ ไปก็มาไล่เก็บหม่องละดอกสองดอกนี่ล่ะ นี่ นี่คือ เดิน โอ้ย <laughs> หม่องละดอกอีหลีเด้พี่น้อง ว้า ผู้มานำ ผู้มานำก็เอิ้นอยู่หั่นละ เมือได้แล้ว เมือได้แล้ว โอ้ย ยากซะ มาคนเดียวก็แล่นมานำก้น เออ นี่ มันออกหม่องละจึด หม่องละจึด ไม่ได้ออกเป็นกลุ่ม มันออกหม่องละน้อย หม่องละดอกสองดอกจั่งซี้นะ อันนี้มันขึ้นราแล้วเด้นี่ บ่เอาดอก ขึ้นราแล้ว มันก็มีเป็นหย่อมๆ หม่องละดอกสองดอกไปละพี่น้อง เฮ้ยเนาะ เออ เย็นมือเด้อมื้อนี้ เย็นมือนะคะ นี่ล่ะ ดอกน้อยๆ แต่มันสิว่าใหญ่เด้นี่ มันหนาวแล้ว มันก็สิตะเมาะตะแมะ หมกเนาะ ดอกแบบนี้เอาไปหมก โอ้ย ดี ดอกน้อยๆ พอดีหมกละแบบนี้ มันก็มีอยู่พี่น้อง แต่มันบ่หลาย เก็บก็ทีละย่อมละย่อมอะนะ มันไม่ม่วน แบบที่เป็นกอๆ นะ เก็บเอา เก็บเอา นี่ เห็ดหูหนูก็หลายพวกเนี้ย แต่มันเน่าแล้ว แต่มันเน่าแล้ว เห็ดหูหนู เอาแต่เห็ดนี่แหละ โอ้ย โอ้ย ขาบ่ยาว ดอกขาสั้นๆ ขาสั้นๆ ขาไม่ยาว ดูดิ เห็ดหูหนูนี่มันเปื่อยแล้วพี่น้อง เห็ดหูหนู มันเฒ่าแล้ว เนี่ย มันบ่แห้งเด้ แต่ว่ามันเละแหม เนี่ย ข้อยก็บ่เอาดอก มันเน่า เก็บแต่เห็ดอันนี้แหละ เอา เก็บแต่เห็ดทักนี่แหละ เห็ดนั้นไม่เอา เก็บแต่เห็ดทักก็พอ เห็ดหูหนูมันบ่งาม อ๋อ ละนิดละหน่อยพี่น้องเอ้ย มันบ่ได้ออกเป็นกลุ่มเป็นกอ เนี่ย ออกหม่องนิดหน่อยจังซี่ล่ะ มีบ่ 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 เขามีเป็นหย่อมๆ ค่ะ ดอกมันบ่ค่อยงามแหม นี่ โอ๊ย มีอยู่แต่ดอกเขาไม่สวย ดอกเขาไม่สวย นี่นะฮะ โอ้ยเนาะ เบิ่ง เนี่ย ได้อยู่ครึ่งถุงนี่ เนี่ยจ้ะ พอแล้ว แค่นี้ก็พอแล้ว ไปแล้ว คุณชายฮอดเฮือนละมั้ง ไปละค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเฮาย่างลงไปนี่แหละ